สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายนัดพามาเบิ่งดอกไม้อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สวนดอกไม้งามงามค่ะ ดอกสีม่วงเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งวิวเบิ่งดอกไม้เนาะจ้าเดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่งไกลๆเนาะค่ะเนาะพี่น้อง บรรยากาศดีดีแดดออกจ้า พอเดินดอกอีหยังดอกแต่หูแต่ว่ามันงามเนาะพี่น้องเนาะ งามบ่จ้าพี่น้องจ้า ดงดอกไม้คักเลยจ้าพี่น้องนี่ นี่ งาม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  มีเขาบาลีน้ำเนาะจ้าพี่น้อง มีเขาบาลีมีดอกไม้เนาะจ้า ดอกไม้สีม่วงพี่น้อง สิเขาไปทางใดเนาะคือหกแต่เนาะมัน แต่ดอกมันงามงามเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องหูจักว่าจ้าว่าดอกอีหยังนี่จ้า ไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะพี่น้อง วิวบรรยากาศงามๆจ้า เอ้ย พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งดอกไม้แล้วจ้าพี่น้อง นี่ หอมอีกตั้งหากจ้า แต่ต้นเพิ่นอยากเป็นสีน้ำหนามจังน้อยดอกพี่น้อง นี่ ดอกอีหยังเลยจ้า คืองามกว่าเถอะพี่น้องจ้า เป็นปลาเลย เป็นหนามนะจ้าพี่น้อง เป็นหนามจ้ะ สอนว่าจ้าพี่น้อง ดอกไม้หอม ผึ้งเอียงกับมาตอมเนาะจ้าเนาะมาสูตรเอาน้ำหวานเนาะจ้าพี่น้อง งามคักบ่ค่ะพี่น้อง สุดลูกหูลูกตาเลยจ้ะ เบิ่งดอกไม้งามๆ ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ วิวงามๆค่ะ อันนี้ทางเทิงนี่ก็เป็น เขาบาเล่เนาะจ้าพี่น้อง เป็นดอกสีม่วงเนาะจ้ะ ดอกสีม่วงพี่น้อง งามบ่ค่ะ ดอกไม้งามก็มี ผึ่งมีหยังมาตอมผีเสื้อมาตอมนะจ๊ะพี่น้องจ๋า คนมาสูดเอาความหวานเนาะค่ะ ดอกอหย่างโบจ้าพี่น้องย่านัดบ่รู้จักดอกจ้ารู้แต่ว่ามันงามแล้วก็หอมพร้อมนะจ้าพี่น้อง เนี่ยจ้า สวยงามตามธรรมชาติค่ะ หอมพร้อมเนาะพี่น้องเนาะดอกไม้งาม ธรรมชาติอีหลีพี่น้องแดดก็ดีดีจ้าอากาศดีเนาะจ้าพี่น้อง สวยสวยสวย มาได้จ้าเด้อ มาชมดอกไม้น้ำกันจ้าดอกไม้สีม่วงอ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ่ายเพิ่งไกลๆเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ยสวยงามเนาะจ้า พี่น้องหูจักว่าจ้าดอกอีหยังคันหูจักก็คอมเมนต์บอกยายนัดได้จ้ายายนัดบ่หูจักดอกจ้าหูแต่ว่ามันเพิ่นงามเนาะค่ะเนาะ สวรรค์เนาะ แดดจะส่องจักหน่อยเนาะจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งวิวงามๆเบิ่งดอกไม้งามๆตามธรรมชาติเนาะจ้าเนาะพี่น้อง หน้าหนาวก็หนาวคักหน้าร้อนดอกไม้ก็กำลังงามเนาะจ้าเนาะ ตามเนี่ยนัดเป็นเรื่องเรื่อยๆจ้าเพิ่นงามอีหลีจ้าพี่น้อง งามบ่ค่ะ ลมธรรมชาติเนาะจ้าพี่น้อง นี่แหละเขาว่าสวยงามแบบธรรมชาติเนาะจ้า ไม่ได้เสริมเติมแต่งเนาะค่ะพี่น้อง สวรรค์เนาะจ้าพี่น้องจ้า สวยๆมากๆเบิ่งแล้วก็สิสดชื่นหัวอกหัวใจเนาะจ้าเห็นดอกไม้งามๆเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดอกไม้เบิ่งวิวเนาะค่ะพี่น้องวิวสวยๆงามๆจ้า ไปเบิ่งหนองน้ำน้ำเนาะพี่น้องเนาะ หนองน้ำนี่เขาเจ้าขุดสาเนาะค่ะหนองน้ำประจำของหมู่บ้านพี่น้องน้ำกำลังขึ้นมาหลายเนาะจ้ะ เสียงนกเสียงกาเสียงเป็ดธรรมชาติเนาะจ้ะพี่น้อง ธรรมชาติสวยงามบ่ได้เสริมเปิมแต่งอหย่างเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ปกติเขาเจ้าก็สิมาตกปลาตกหยังพี่น้อง ค่ะแม่นอยู่บ้านเฮาเขาเจ้าก็สิไปเล่นน้ำแล้วว่าหนองน้ำพี่น้องน้ำใสใสค่ะ หนองใหญ่อยู่ดิจ้ะ นี่ค่ะ โอ้ มีนกพร้อมพี่น้องนกกำลังลอยน้ำพี่น้องจ้ะนกเป็ดพี่น้องเพิ่นเอิ้นนกเป็ดเนาะจ้ะ อาจจะสั้นจักหน่อยนะจ้ะมือบ่ถนัด มือใหม่มือใหม่ค่ะ ซุ่มให้เบิ่งไกลๆนกเนาะค่ะพี่น้อง ก็มีผู้ลางคนมานั่งเซาห่มไม้นำล่ะจ้ะเมื่อย ค่ะ ฝากขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ยานาเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ